เรียนชั้นป หกทับห้า และเด็กหญิงพัชชานันท์เสือวัยนักเรียนชั้นป หกทับเจ็ดนะคะ ผู้ถือธงโรงเรียนนะคะ เด็กชายปฐมพงษ์พงสุวรรณนักเรียนชั้นป หกทับหนึ่งค่ะ ซึ่งในขบวนพาเหรดนะคะ เป็นการรวมใจเป็นหนึ่งเทิดองค์พระมหากษัตริย์นะคะ ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ อยู่ภายใต้เลือดแสดน้ำเงิน โรงเรียนวัดบ้านฉางของเราค่ะ
ครับแล้วก็มีขบวนธงนะครับเป็นธงชาติธงสัญลักษณ์นะครับทั้งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระนางเจ้านะครับ
ได้แล้วค่ะ
แล้วก็ธงโรงเรียนธงสีทั้งสี่สีเลยนะครับร่วมอยู่ในขบวนหน้าของเราด้วยนะครับ
และก็ตามมาด้วยขบวนหนูน้อยหรรษาอนุบาลสุขสันต์ประกอบด้วยสีสีเช่นเดียวกันได้แก่สีเหลืองสีแดงสีฟ้าและสีเขียวซึ่งวันนี้น้องๆอนุบาลของเรา น่ารัก สดใสกันอย่างเต็มที่นะคะไม่ไม่มีความรู้สึกว่าโอ้ยวันนี้มันร้อนใช่ไหมเอาขอเสียงปรบมือต้อนรับเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆของเราด้วยนะคะ
เสียงปรบมือน้องอนุบาลเราด้วยน่ารักเลย
อ่า
โอ้โหเห็นแล้วอยากใส่ชุดน้องๆบ้างเลย
น่ารักมาก
ชุดแต่ละชุดนี้สวยสดอลังการมากเลย
นะครับ
จริงๆแล้วต้องขอบคุณท่านผู้มีส่วนร่วมโดยเฉพาะผู้ปกครองนะคะ
ครับ
ใช่แล้วนะ
ที่สนับสนุนกีฬาและทำให้เกิดวันดีๆแบบนี้ขึ้นนะคะ
ครับเศรษฐกิจพอเพียงมาผักมาทั้งสวนเลยนะครับ
<laughs>
ตามด้วยสีแดงโหกระโปรงสวยมาก
สีแดงนะคะ อ๋อ น้องสีแดงน้องอนุบาลเขาจะมีรณรงค์ต้านยาเสพติดเหมือนพี่คณะสีแดงนะคะ
ครับ
พี่ทำยังไงน้องก็ทำแบบนั้นนะคะ
ต่อต้านยาเสพติดเลยนะครับน้องๆมาด้วยสีฟ้านี่คนถือป้ายหล่อมากเลยนะครับ
สีฟ้าจะมาในธีมรณรงค์ป้องกันโรคตามฤดูกาลนะคะ
ใช่แล้วครับช่วงนี้หน้าฝนก็มี ไข้หวัดใหญ่ ไข้เลือดออกนะครับอ่าเด็กๆก็ร่วมรณรงค์ป้องกันโรคนี้ด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อ่า
และสุดท้ายปิดด้วยสีเขียว
เอ๊ สีเขียวมาในธีมโรงเรียนปลอดภัยโอ้จะมี
โอ้โหมีตำรวจมาอาสาสมัครป้องกันภัยนับเพลิงยิ่งตอนนี้รถทัศนศึกษาไฟไหม้นะครับเราต้องมีรถดับเพลิงประจำรถไปนะครับ โอ้มาเลยครับตำรวจตำรวจมาหมดเลย
น่ารักมากๆเลยค่ะ
ครับแล้วตามมาด้วยขบวน นักเรียนประถมศึกษาขบวนที่หนึ่งสีเหลืองนะครับ
ใช่ค่ะสี
เศรษฐกิจพอเพียง
ใช่สีเหลืองมีชื่อขบวนนะคะ เขามีชื่อสีคณะบุษราคำค่ะ
ครับที่ครูวนิสาฉีดอยู่ก็เรียกว่าฝนหลวงนะครับ เป็นหนึ่งสัญลักษณ์ของฝนหลวงซึ่งในโครงการ ของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับ โอ้โหมาเลยฝนหลวง
ใช่แล้วค่ะ เห็นภาพมีกังหันด้วยนะคะ
ครับกังหันชัยพัฒนานั่นเอง
โอ้โห
โอ้โหมาเป็นเดี๋ยวช่วยเก็บฟองสบู่กลับไปด้วยนะครับอย่าทำให้พิธีกรลื่นนะครับตรงนี้ โอ้โหเต็มหน้าพิธีกรแล้วนะครับ
ตามมาติดๆนะคะด้วยขบวนของสีแดงนะคะในนามคณะโกเมนนะคะ
ครับเมื่อเช้าเกือบให้คนถือธงสีแดงไปเดินกับบกวแล้วนะครับใส่ชุดรอดอบกวมาเลยนะครับนึกว่ามาผิดขบวน
ตกแต่งขบวนพาเหรดด้วย การต่อต้านยาเสพติดนะคะยาเสพติดพิษร้ายทำลายชาตินะคะ
ใช่แล้ว ครับใครขายใครเสพจะต้องไปอยู่ในคุกแบบนี้เลยนะครับ
ยกคุกมาเลยนะคะ
ผู้แม่บอกถ้าเอาคุกจากสถานีตำรวจมาได้ยกแล้วนะครับ ที่เห็นนี่ประตูเข้าคุกนะครับตอนแรกมองนึกว่ารีโมทแอร์นึกว่าเดี๋ยวนี้คุกมีแอร์ให้เรานอนแล้วด้วยนะครับ
คนเสพตายคนขายติดคุกนะคะเห็นภาพชัดเจน
อ่า เด็กๆบอกครูเขียนคำว่าคนผิดหรือเปล่าเปล่าแล้วครับครูต้องการย้อนยุคไปคอคอคอคนนะครับ
อ่า ใช่ค่ะแม่ครัวตามหารถเข็นแล้วค่ะตอนนี้นะคะ
อ่าจะขนข้าวมาให้เด็กๆตามมาด้วยสีฟ้าคนถือป้ายสวยมากนะครับ
สีฟ้านะคะ มาในนามคณะ ไพรินนะคะตกแต่งขบวนพาเหรดในชื่อชุดโลกตามฤดูกาล
อ่าเป็นลูก คนถือป้ายเป็นลูกครึ่งนะครับจันทบุรีระยองนะครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ <laughs> ต้องอ่านว่าเด็กหญิงแมทธิวนะคะคนถือป้ายนะคะ
อ่า มาในคอนเซปต์โลกตามฤดูกาล โรคมือเท้าปากไข้เลือดออกมาเลยนะครับ
คณะ ในนามคณะไพรินนะคะสีฟ้าไพรินนะคะ
มีเครื่องพ่นยุงนะครับบ้านใครไม่มีครับมาขอซื้อได้นะครับไม่แพง
นึกว่าสีฟ้าจะเอาแป้งมาเป่านะคะเป็นเครื่องพ่นยุงซะแล้วนะคะ
อ่า แล้วเดี๋ยวคุณพยาบาลก็อยู่ต่อตรงเต็นท์พยาบาลด้วยนะครับ <laughs> วันนี้เชิญคุณพยาบาลมาจากโรงพยาบาลวัดบ้านฉางเอ้ยโรงพยาบาลบ้านฉางเลยนะครับ คุณหมอเนียมพามาเองเลยนะครับ
ท่านหมอเนียนนำคณะพยาบาลมาใช่ไหมคะวันนี้
<laughs> หมอเนียมเลย อ้าวกระบวนสุดท้ายสีเขียว
โอ้โหคนถือธงนี้นึกว่าเป็นเจ้าบ่าวมาก่อนนะคะ
โอ้โหนะครับหล่อมาเลยนะครับ
ซึ่ง สีเขียวมาในนามคณะมรกตนะตกแต่งขบวน
หล่อมาก
ครับ
พาเหรดในชื่อชุดสถานศึกษาปลอดภัยนะ
มาเช้ามาตกใจเห็นยมทูตนะครับนึกว่าจะมาจับครูนะครับ
ใช่ค่ะ โอ้โห
มาร่วมรณรงค์ขับขี่ปลอดภัย
<laughs>
ใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยโดยเฉพาะเด็กๆช่วงนี้ปิดเทอม
อ่า
ระวังนะครับในการเล่นน้ำนะครับแล้วก็ขับขี่มอเตอร์ไซค์
อันนี้ที่ ที่เห็นใส่หมวกกันน็อกไม่ได้หมายความว่าใส่หมวกกันน็อกเดินนะคะจำลองให้ดูว่าเวลาขับมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะ
อ่า เราใช้เด็กๆขี่มอเตอร์ไซค์ก็ผิดกฎหมายนะครับยังไม่มีใบขับขี่นะครับ
ใช่ค่ะ
และขบวนสุดท้าย
ปิดท้ายด้วยครูคนสวยสองคนครูเม่นกับคุณครูตุ้ยนุ้ยนะครับ
และขบวนสุดท้ายวงดุริยางค์ของโรงเรียนวัดบ้านฉางทั้งสองวงของเรานะคะอำนวยการโดยนางสาวนุสรณ์สอนใหม่ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านฉาง
และฝึกสอนโดยคุณครูณัฐพลนะคะและว่าที่ร้อยตรีหญิงกฤษณาเอกโรสค่ะ ซึ่งเมื่อขบวน ดุริยางค์ของทางโรงเรียนวัดบ้านฉางผ่านหน้าท่านประธานไป